ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมปากคลองแห่งหนึ่ง ที่น้ำใสไหลเย็น มีผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยความเรียบง่าย และสงบสุข ทิดทอง ชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็ง กับยายทองคำภรรยาผู้ใจดีและอ่อนโยน พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านไม้เล็กๆ ที่ปลายน้ำคลอง ทุกวันเช้า เมื่อแสงแดดเริ่มอาบไล้ท้องฟ้า ทิดทองกับยายทองคำจะออกจากบ้าน พายเรือเล็กๆออกไปในคลอง เพื่อหาปลามาขายเป็นรายได้ประจำวัน แม้ว่าชีวิตจะไม่ร่ำรวย แต่ทั้งสองคนก็มีหัวใจที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความเมตตา พวกเขามักจะช่วยเหลือเพื่อนบ้านเมื่อมีโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันอาหาร หรือช่วยซ่อมบ้านแก่ผู้ที่ลำบาก ในปากคลองนั้น มีต้นตะเคียนยักษ์ต้นหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ริมฝั่งน้ำ วันหนึ่งเช้าใส ทิดทองกับยายทองคำพายเรือออกไปหาปลาตามปกติ แต่วันนี้แปลกกว่าทุกวัน ปลาในคลองดูลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาหว่านแหหลายรอบ แต่ก็จับปลาได้น้อยนิด จนแทบจะไม่มีเลย ยายทองคำถอนหายใจเบาๆ ด้วยความกังวล ทำไมวันนี้ปลาถึงน้อยจังนะทิดทอง เธอพูดอย่างเป็นห่วง ทิดทองก็ได้แต่ส่ายหัว พยายามปลอบใจว่า บางทีปลาคงย้ายไปหาที่อื่นที่มีอาหารมากกว่า เราต้องอดทนแล้วพยายามต่อไป หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการหาปลา ทิดทองกับยายทองคำจึงพายเรือขึ้นมานั่งพักใต้ต้นตะเคียนยักษ์ใหญ่ ทั้งสองคนเงียบสงบ ดื่มน้ำเย็นและมองลมพัดผ่านใบไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ต้นตะเคียนยักษ์ก็เริ่มสั่นไหวอย่างช้าๆ เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ทำให้เกิดเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงกระซิบ แล้วเสียงนั้นก็ดังชัดขึ้นเป็นคำพูดที่ทั้งสองคนได้ยินอย่างไม่คาดคิด
ทิดทอง ยายทองคำ เจ้าเป็นคนดี มีใจเมตตา และเคารพธรรมชาติ เราคือต้นตะเคียนยักษ์ ผู้เฝ้ารักษาคลองและหมู่บ้านนี้ วันนี้เราจึงอยากตอบแทนความดีของเจ้า เราจะมอบสมบัติที่ซ่อนอยู่ เพื่อช่วยให้ชีวิตของเจ้ากับชาวบ้านดีขึ้น ทิดทองกับยายทองคำอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน แต่ก็รู้สึกอบอุ่นใจและเชื่อมั่นในคำพูดนั้น ยายทองคำคุกเข่าลง กราบรากต้นตะเคียนด้วยความเคารพ ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งเจ้าตะเคียน ข้าพเจ้าจะรับสมบัติที่เจ้ามอบให้ด้วยความซื่อสัตย์ และจะนำไปใช้ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างดีที่สุด ต้นตะเคียนยักษ์ส่งแสงสีทองอ่อนๆออกมาจากลำต้นใหญ่ พร้อมกับสัญญาณที่ทำให้เห็นร่องรอยของสมบัติซ่อนอยู่ใต้น้ำในบริเวณรากต้นไม้ ทิดทองและยายทองคำรู้ทันทีว่าต้องลงไปค้นหา แต่พวกเขาก็ตั้งใจว่าจะใช้สมบัติอย่างระมัดระวังและไม่โลภ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาคือ ความสุขของชุมชน และความสงบสุขของธรรมชาติ
เมื่อทิดทองกับยายทองคำได้ยินเสียงลึกลับจากต้นตะเคียนยักษ์ พวกเขาก็ไม่รีรอที่จะดำลงไปค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ น้ำในคลองนั้นใสและเย็น จนมองเห็นพื้นโคลนที่ลึกลงไปใต้รากต้นไม้ใหญ่ ทั้งสองลงไปลุยน้ำด้วยความระมัดระวัง ใต้รากต้นตะเคียนมีก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งซ่อนอยู่ ทิดทองใช้มือขุดเบาๆรอบๆก้อนหินนั้น และพบกล่องไม้เก่าแก่ซ่อนตัวอยู่ในโคลน กล่องไม้เป็นของโบราณที่สวยงาม ทำจากไม้เนื้อแข็ง และมีลวดลายแกะสลักละเอียด ทิดทองค่อยๆดึงกล่องขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ยายทองคำมองด้วยตื่นเต้น แต่ก็ยังระลึกไว้เสมอว่าต้องไม่ให้ความโลภครอบงำใจ เมื่อเปิดกล่องไม้ ปรากฏว่าข้างในเต็มไปด้วยสมบัติมากมาย ทองคำแท่งเล็กๆ เพชรพลอยระยิบระยับ และเหรียญทองโบราณจากยุคสมัยเก่า นอกจากนั้นยังมีกระดาษใบเล็กๆม้วนหนึ่ง ถูกผูกไว้ด้วยเชือกแดง ทิดทองรับมาม้วนกระดาษนั้น แล้วเปิดอ่านด้วยความสงสัย บนกระดาษเขียนไว้ด้วยลายมือโบราณว่า สมบัตินี้ถูกเก็บไว้เพื่อคนที่มีใจดี และรู้จักใช้มันเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จงแบ่งปันแก่ผู้ยากไร้ และช่วยให้ชุมชนเจริญรุ่งเรือง อย่าให้ความโลภครอบงำจิตใจ เพราะจะทำให้ความสุขหายไป ยายทองคำพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เราจะเก็บคำสอนนี้ไว้ในใจ และใช้สมบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับหมู่บ้านของเรา ทิดทองกับยายทองคำพากันพายเรือกลับบ้านอย่างมีความหวัง ทั้งสองคนรู้สึกว่าโชคดีที่ได้พบกับสมบัติล้ำค่านี้ แต่พวกเขาก็ยังคงยึดมั่นในความดี ความซื่อสัตย์ และความเมตตาต่อผู้อื่น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมปากคลองแห่งนี้
เมื่อทิดทองกับยายทองคำกลับมาถึงหมู่บ้าน พร้อมกับสมบัติอันล้ำค่า พวกเขารู้ดีว่า สมบัตินี้มิได้มีไว้เพื่อเก็บสะสมแต่เพียงสองคน แต่เป็นของที่ควรแบ่งปันให้กับชาวบ้านทุกคน ในวันถัดมา ทิดทองกับยายทองคำจึงเรียกประชุมชาวบ้านขึ้นที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างมารวมตัวกันด้วยความสงสัยและตื่นเต้น ทิดทองพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่เปี่ยมด้วยความรัก พวกเราทุกคนต่างรู้ว่าชีวิตเรายังมีความลำบาก วันนี้ ผมและยายทองคำมีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น สมบัติที่เราได้มานั้น เป็นของที่ต้องใช้เพื่อช่วยเหลือกัน ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ยายทองคำเสริมขึ้นอย่างอ่อนโยน เราจึงขอให้ทุกคนร่วมมือกันใช้สมบัตินี้อย่างรอบคอบ เพื่อสร้างสิ่งที่จะทำให้หมู่บ้านของเรา มีความเจริญรุ่งเรืองและมีความสุข ชาวบ้านต่างพยักหน้าเห็นด้วยอย่างเต็มใจ พวกเขาร่วมกันวางแผนสร้างโรงเรียนเล็กๆสำหรับเด็กๆในหมู่บ้าน มีการจัดตั้งคลังอาหารที่ทุกคนสามารถมาแบ่งปันได้ในยามลำบาก นอกจากนี้ยังมีการสร้างห้องพยาบาล เพื่อดูแลสุขภาพของชาวบ้าน ทุกคนต่างช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง การจัดการ หรือการดูแลสถานที่ ความสามัคคีและน้ำใจดีของชาวบ้านทำให้หมู่บ้านเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เด็กๆได้เรียนหนังสือและมีอนาคตที่ดีขึ้น คนแก่และคนเจ็บป่วยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง ความยากจนเริ่มค่อยๆลดลงไป และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่อบอุ่นและแข็งแรง ทิดทองกับยายทองคำยิ้มอย่างภาคภูมิใจในความสำเร็จนี้ เพราะพวกเขารู้ว่าการแบ่งปันและช่วยเหลือกัน คือหัวใจของความสุขที่แท้จริง
เมื่อข่าวเรื่องสมบัติของต้นตะเคียนยักษ์แพร่กระจายออกไปไกล มีคนใจร้ายจากเมืองไกลได้ยินเรื่องราวนี้เข้า พวกเขาต้องการสมบัติเพื่อหวังร่ำรวยและไม่สนใจว่าจะทำร้ายใคร วันหนึ่ง กลุ่มคนเหล่านั้นเดินทางมายังหมู่บ้านอย่างลับๆ พวกเขาวางแผนที่จะขโมยสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้ต้นตะเคียนยักษ์ เมื่อทิดทองกับยายทองคำรู้ข่าวนี้ พวกเขาไม่หวาดกลัว แต่กลับรวมชาวบ้านพร้อมกัน พวกเราต้องช่วยกันปกป้องหมู่บ้านและสมบัติของเรา ทิดทองพูดอย่างเข้มแข็ง ชาวบ้านทุกคนตื่นตัวและพร้อมช่วยกันรักษาความปลอดภัย พวกเขาตั้งเวรยามเฝ้าระวังรอบต้นตะเคียนยักษ์ และใช้ปัญญาในการหลอกล่อคนใจร้ายเหล่านั้น พวกเขาจัดทำป้ายคำเตือนว่า ต้นตะเคียนมีคำสาปร้ายแรง ว่าหากใครล่วงล้ำเข้ามา จะต้องได้รับเคราะห์ร้าย ข่าวลือคำสาปนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คนใจร้ายเกิดความหวาดกลัวและลังเลใจ จนในที่สุด พวกเขาตัดสินใจถอนตัวกลับไปโดยไม่ได้สมบัติอะไรเลย ทิดทองกับยายทองคำและชาวบ้านยิ้มด้วยความดีใจ เพราะความสามัคคีและความคิดสร้างสรรค์ ช่วยปกป้องหมู่บ้านไว้ได้อย่างปลอดภัย และต้นตะเคียนยักษ์ก็ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและความรักในชุมชน เวลาผ่านไปหลายปี ทิดทองกับยายทองคำยังคงดูแลต้นตะเคียนยักษ์อย่างดีเสมอมา พวกเขาเชื่อว่าต้นตะเคียนไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านก็ช่วยกันทำความสะอาดรอบๆต้นตะเคียน และมีการจัดงานประจำปีเพื่อทำบุญขอบคุณต้นตะเคียน ในวันงานนี้ ทุกคนจะนำอาหาร ขนม และดอกไม้มาถวาย มีการร้องเพลง เต้นรำ และเล่านิทานเกี่ยวกับต้นตะเคียนยักษ์ให้เด็กๆฟัง เด็กๆต่างตั้งตารอคอยงานนี้อย่างใจจดใจจ่อ เพราะเป็นวันที่ทุกคนในหมู่บ้านได้มาร่วมกันอย่างสนุกสนานและอบอุ่น ทิดทองกับยายทองคำก็มักจะเล่าเรื่องราวของต้นตะเคียนยักษ์ให้ทุกคนฟัง พวกเขาบอกว่า ความรักและความเมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ต้นตะเคียนยักษ์เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความสามัคคี และความเคารพธรรมชาติ ในทุกๆวัน ต้นตะเคียนยักษ์ยังคงยืนหยัดอยู่ตรงนั้น เป็นเพื่อน เป็นที่พึ่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวบ้านทุกคน หมู่บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยยากจน วันนี้กลายเป็นชุมชนที่อบอุ่น มีความสุข และเต็มไปด้วยความหวัง ความผูกพันระหว่างคนกับธรรมชาติ และต้นตะเคียนยักษ์ กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงวันนี้
หลังจากที่ทิดทองกับยายทองคำได้แบ่งปันสมบัติ และช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไม่หวังผลตอบแทน หมู่บ้านเล็กๆ ริมปากคลองก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด บ้านเรือนถูกซ่อมแซมให้มั่นคงและสวยงาม เด็กๆ ได้มีโรงเรียนได้เรียนหนังสือ ผู้ใหญ่มีงานทำและมีรายได้ที่มั่นคง ความสุขและความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน เรื่องราวของผัวเมียหาปลาที่ใจดี และต้นตะเคียนยักษ์ผู้ใจดี ถูกเล่าขานกันไปในหมู่บ้าน และรอบๆพื้นที่ใกล้เคียง ทุกปีชาวบ้านจะจัดงานประเพณีขอบคุณต้นตะเคียน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความดี ความเมตตาและความสามัคคี เด็กๆ ได้เรียนรู้ว่า ความจริงใจและการช่วยเหลือผู้อื่น คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย หมู่บ้านที่เคยเผชิญกับความยากจนและความทุกข์ กลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และอนาคตที่สดใส ต้นตะเคียนยักษ์ยังคงยืนหยัดอยู่ที่ปากคลอง เป็นเพื่อนคู่ใจของชาวบ้าน มันไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และนี่คือเรื่องราวของตะเคียนยักษ์ที่ปากคลอง เรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า ความดี ความเมตตาและการแบ่งปัน จะนำมาซึ่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองแก่ทุกคน